คนทีสอนะครับ มีสรรพคุณมากมายนะครับ เรามาดูประโยชน์และสรรพคุณของคนทีสอนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ต้นคนทีสอมีประโยชน์และสรรพคุณทางยามากมายเลยค่ะ ที่สำคัญคือมีงานวิจัยรองรับสรรพคุณหลายอย่างด้วยนะคะ ในด้านสรรพคุณทางยาหมอพื้นบ้าน ใช้คนทีสอมานานเพื่อ บำรุงร่างกาย ทั้งใบและรากช่วยปรับสมดุลในร่างกายทำให้รู้สึกมีกำลังวังชา บรรเทาอาการปวดศีรษะ ลองขยี้ใบสดๆ แล้วทาบริเวณขมับ หรือจะนำใบไปอังไฟแล้วชงเป็นชาก็ได้ค่ะ แก้อาการวิงเวียนหน้ามืด แค่สูดดมใบสดที่ขยี้ แล้วก็ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นได้ ลดไข้ ทั้งผลรากและดอกของคนทีสอมีสรรพคุณ ช่วยลดความร้อนในร่างกาย บรรเทาอาการไอขับเสมหะ ส่วนต่างๆของต้น เช่น ใบเถาและราก ช่วยให้ชุ่มคอและขับเสมหะได้ดี ช่วยในผู้ป่วยหืดหอบ มีการใช้ใบดอก และผลเพื่อบรรเทาอาการหอบหืด ต้านพยาธิ สารสกัดจากใบดอก และผลมีฤทธิ์ในการฆ่าพยาธิบางชนิด บรรเทาริดสีดวง เถาใช้แก้ริดสีดวงในลำคอส่วนใบ และผลใช้กับริดสีดวงจมูก ลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ผลของคนทีสอช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและข้อได้ ขับปัสสาวะ รากใบ และผลมีฤทธิ์ช่วยขับปัสสาวะ บำรุงตับ มีการศึกษาพบว่าสารสกัดจากราก และใบมีฤทธิ์ปกป้องตับ บำรุงน้ำดี ใบช่วยกระตุ้นการทำงานของน้ำดี ขับน้ำเหลืองเสีย รากมีสรรพคุณในการช่วยขับน้ำเหลือง ช่วยให้ประจำเดือนมาเป็นปกติ รากของคนทีสอมีฤทธิ์ในการขับประจำเดือน บำรุงน้ำนม ดอกของคนทีสอช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำนมในสตรีหลังคลอด รักษาโรคผิวหนัง การนำใบมาแช่น้ำอาบช่วยบรรเทาอาการผื่นคัน และโรคผิวหนังบางชนิดได้ ถอนพิษ ใบใช้แก้พิษจากฝี และอาการแพ้ต่างๆ ต้านเชื้อจุลชีพ สารสกัดจากคนทีสอมีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา นอกจากสรรพคุณทางยาแล้ว คนทีสายังมีประโยชน์อื่นๆด้วยนะคะ ใช้ทำอาหาร โดยเฉพาะทางภาคใต้จะนำใบอ่อนของคนทีสอทะเลมา ใส่ในขนมพื้นเมืองบางชนิด ไล่ยุง ใบแห้ง สามารถนำมาจุดไฟให้เกิดควันเพื่อไล่ยุงได้ เป็นไม้ประดับ ดอกสีม่วงสวยงาม ทำให้คนทีสอเป็นไม้ประดับที่น่าสนใจ ข้อควรระวังในการใช้ สำหรับสตรีมีครรภ์ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ แม้ว่าจะมีสรรพคุณมากมาย แต่การใช้คนทีสอเพื่อรักษาโรค ควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์แผนไทยค่ะ
ขอบคุณที่กดติดตามและกดแชร์วิธีทำง่ายๆกับนายบัณฑิต ขอบคุณครับ